สวัสดีค่ะ เจอกัน อีกครั้งนะคะสำหรับพี่เก่งนะคะ เจ้าของเพจ Good Looking Society นะคะสำหรับเพื่อนที่เป็นแฟนเพจทาง Facebook นะคะ กดไลค์ให้ด้วยนะคะ กดรูปหัวใจมารัวๆเลยนะคะสำหรับเพื่อนที่ติดตามกันอยู่ทาง YouTube Channel นะคะ ชื่อเดียวกันเลย ชื่อช่อง Good Looking Society นะคะ เพื่อนใหม่ฝากกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้เตือนกันสำหรับเวลามีคลิปใหม่ๆ จะได้เตือนกันเป็นท่านแรกเลยนะคะ แล้วก็เพื่อนเก่ากดไลค์กดแชร์ไปด้วยนะคะ วันนี้พี่เก่งมาเป็นกำลังใจให้กับคนที่จะเริ่มลดความอ้วนนะคะ มี 3 เทคนิคง่ายๆ สำหรับคนที่เพิ่ง เริ่มจะลดความอ้วนนะคะ3 เทคนิคนั้นมีอะไรบ้างคะ ข้อที่ 1 เลยคือเราต้องตัดสินใจค่ะ ตัดสินใจที่จะผอมในวันนี้นะคะ เมื่อตัดสินใจแล้วเราจับอารมณ์ความรู้สึกนั้นไว้นะคะ เพราะว่ามนุษย์เราเนี่ยถูก drive ด้วยอารมณ์กับความรู้สึกนะ ถ้าเราจับความรู้สึกได้ว่าอะไรที่เป็นแรงจูงใจเราให้เราอยากลดความอ้วนจับอารมณ์นั้นไว้เลยนะคะ ตัดสินใจในทันทีว่าฉันต้องการผอมแล้วล่ะ ฉันต้องการ แต่งตัวให้สวย ฉันต้องการ ให้ดูดีนะคะ ไอ้เรื่องที่บอกว่าเราอ้วนมาตั้งแต่เด็ก เราไม่มีทางผอมได้ อันนั้นเป็นความคิดที่ผิดค่ะ ลบมันไปนะคะ ถ้าเมื่อไหร่เราแวบนึกขึ้นมาได้ นึกทันทีเลยค่ะว่าพี่เก่งบอกว่าผิดแล้วค่ะ เราสามารถลดความอ้วนกันได้ทุกคนนะคะ ไม่ว่าคุณจะอ้วนมาตั้งแต่เด็ก ไม่ว่าคุณจะมาอ้วนตอนหลังคลอดลูก หรือว่าคุณจะมาอ้วนเอาตอนที่อายุ 50 ไปแล้ว บอกว่าระบบเผาผลาญฉันพังแล้ว ไม่จริงค่ะ ทุกคนสามารถลดความอ้วนได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราตัดสินใจในวันนี้เลยที่เราจะลดความอ้วนให้ได้นะคะ ต่อไปเราไม่ต้องแคร์ความคิดที่มันมีเสียงแว่วๆมาในหัวเรานะคะ คิดอย่างเดียวว่าฉันจะเอาให้ได้ ฉันจะผอมให้ได้ ฉันจะต้องแต่งตัวสวยให้ได้นะคะ เราจับอารมณ์ความรู้สึกนั้นไว้ ตัดสินใจทันทีว่าฉันต้องผอมแน่นอนนะคะ ต่อไปข้อที่2ทำอะไรคะ ตัดสินใจแล้วเราต้องลงมือทำเดี๋ยวนี้เลยนะคะ ลงมือเดี๋ยวนี้เลย เคล็ดลับในการที่ไม่ให้อยากอาหารคืออะไรคะ กินโปรตีนให้พอ อย่างพี่เก่งเนี่ยเป็นคนติดเบเกอรี่มาก 10 โมงเช้าเริ่มเดินเพ่นพ่านแล้วค่ะ อยากจะไปซื้อขนมเบเกอรี่ เอ๊ะร้านไหนดี บ่าย 2 โมงเริ่มอีกรอบหนึ่ง เบเกอรี่รอบบ่ายนะ แต่พี่เก่ง ตัดเบเกอรี่ได้เลย โดยที่ไม่รู้สึกอะไรเลย เพราะอะไรคะตอนนี้กินโปรตีนถึงไง กินโปรตีนไข่2ฟองตอนเช้า ตอนกลางวันก็อาจจะกินเกาเหลา หรือว่ากินก๋วยเตี๋ยวที่แบบใส่เนื้อเยอะๆ กินโปรตีนพอ แล้วเราจะไม่มีความรู้สึกอยาก ไม่มีความรู้สึกโหยใดๆทั้งสิ้นนะคะ ลงมือทำณตอนนี้เลย ดูคลิปพี่เก่งเมื่อไหร่ ก็มื้อต่อไปทำทันทีค่ะ เรา กินโปรตีนให้เพียงพอแล้วเราจะไม่มีความอยากอาหารหรือโหยอาหารเลยนะคะ ต่อไปข้อที่3ค่ะสำคัญอีกเช่นกันคือเราต้องอยู่ในอารมณ์ความรู้สึกนั้นที่เราอยากจะลดความอ้วนให้ได้ตลอดเวลาประคองอารมณ์ความรู้สึกนั้นไว้ วิธีการประคองอารมณ์ทำยังไงคะ ตื่นเช้าขึ้นมาคิดถึงเรื่องแรกเลยว่าฉันต้องสวยฉันต้องผอมให้ได้ คิดถึงตอนที่เราใส่เสื้อผ้าที่เราอยากจะใส่แล้วเราไม่เคยได้ใส่เลย ก่อนนอนก็คิดอีกค่ะฝันถึงหุ่นที่สวย เสื้อผ้าที่สวยหุ่นที่ fit and firm นะคะและในระหว่างวันเป็นไปได้นะคะเราก็ไปหารูปภาพที่คนที่เขามีหุ่นสวยๆเนี่ยใส่ไว้ในมือถือเราเอามา save ไว้เป็นหน้าจอ หรือว่า save เก็บไว้เมื่อไหร่ที่เรานึกอยากกินอะไรเราก็เอาภาพเขามาดูนะคะเราต้องประคองอารมณ์ความรู้สึกนั้นไว้นะคะดังนั้นวันนี้พี่เก่งฝาก3เคล็ดลับเทคนิคในการเริ่มต้นลดความอ้วนสำหรับคนที่กำลังเริ่มต้นลดความอ้วนนะคะทวนกันอีกหนึ่งรอบนะคะเทคนิคข้อที่1คือคุณต้องตัดสินใจทันทีที่จะผอมในวันนี้นะคะตัดสินใจแล้วเราต้องลงมือทำในทันทีคือเทคนิคข้อที่2เมื่อลงมือทำแล้วเราต้องคีปอารมณ์ความรู้สึกนั้นให้อยู่ในความรู้สึกที่อยากจะผอมอยากจะสวยตลอดเวลาอันนี้คือ3เคล็ดลับง่ายๆนะคะที่ทุกคนทำได้ค่ะแล้วคุณจะสวยแน่นอนค่ะการันตีโดยพี่เก่งนะคะเจ้าของเพจ Good Looking Channel Good Looking Society และเจ้าของ YouTube Channel ชื่อเดียวกันนะคะ Good Looking Society นะคะถ้าคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ไปด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสำหรับในการดูในคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย